Action เชื่อเชื่อตรงนั้นสิ โอเคเชื่อเชื่อ นี่ อ่า ย่า เชื่อ ฮือ นินจา ว้า อ่า ขึ้นตรงนั้นกระโดดสิ ขึ้นไปยืน
เขาต้อง
ขึ้นไปยืนตรงนั้นกระโดดฮึบ จัม อ้า โอ้ นินจาบามี นี่ไปวิ่งจากตรงนู้นมาเร็ว นินจาวิ่งยังไงนินจาวิ่งยังไง นี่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  นี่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 เชื่ออ๋อ วิ่งทางนู้นนี่วิ่งไปทางนู้นสิวิ่งไปทางนู้นนี่ นี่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  โอ้นี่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 ชั่ว อย่า นี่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  อ่า วิ่งทางนู้นวิ่งไปทางนู้น วิ่ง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 แล้วก็ไปคุกอยู่เข่าตรงนู้น
อะไรนะ
วิ่งแล้วมาคุกเข่าตรงนี้ นี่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  คุก วิ่งแล้วก็ย่อลงตรงนี้ตรงนี้ นี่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  นินจา run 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 stop วิ่งทางนู้นวิ่งทางนู้น นี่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  วิ่ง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 ย่อตรงนี้ ย่อตรงนี้ ย่อตรงนี้ซ่อนตัว อ่าแสดงท่าต่อสู้ของนินจา อย่ายื้อ นั่นคืออาวุธลับของนินจาใช่ไหม เย้
เอออะไรมันเก็บไปด้วย
อืมนั่นคืออาวุธลับอาวุธซัด แล้วก็มีดาบสามแท่งดาบ นินจาวิ่ง นี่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  ฮ่า
เราไปเราไป เราในทีวีกันเถอะ รอแล้ว
โอเค